สวัสดีค่ะ นักกิจกรรมบำบัดจากกลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ วิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการฟื้นฟูภาวะกลืนลำบากสำหรับผู้ที่มีอาการไอ กลืนติด หรือการสำลักอาหารหลังทานนะคะ ซึ่งวิธีการนั้นก็คือการบริหารกล้ามเนื้อรอบปากและลิ้นค่ะ ซึ่งจะช่วยเตรียมความพร้อมกล้ามเนื้อในการกลืน และก็ช่วยให้ผู้ฝึกนะคะ สามารถกลับมารับประทานอาหารได้ดีขึ้นอีกครั้งค่ะ ส่วนวิธีการนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ในวิดีโอนี้ค่ะ ท่าบริหารกล้ามเนื้อรอบปาก ท่าที่ 1 อ้าปากกว้าง พูดอา 10 ครั้ง
อา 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 อา
ท่าที่ 2 ทำปากจู๋ พูดอู 10 ครั้ง
อู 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 อู
ท่าที่ 3 ฉีกยิ้มกว้าง พูดอี 10 ครั้ง
อี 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 อี
ท่าที่ 4 เม้มปากให้แน่น แล้วอ้าปากให้เกิดเสียงดัง 10 ครั้ง ท่าบริหารกล้ามเนื้อลิ้น ท่าที่ 1 แลบลิ้นยาวมาด้านหน้า จากนั้นดันลิ้นกลับ 10 ครั้ง ท่าที่ 2 แลบลิ้นดันกระพุ้งแก้มซ้ายขวา 10 ครั้ง ท่าที่ 3 แลบลิ้นแตะริมฝีปากบนล่าง 10 ครั้ง ท่าที่ 4 พูดออกเสียง ลา ลา 10 ครั้ง
ลา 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 ลาลา ลาลา
พูดออกเสียง คา คา 10 ครั้ง
คาคา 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 คาคา
พูดออกเสียง คาลา 10 ครั้ง
คาลา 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 คาลา
ท่าที่ 5 แลบลิ้นมาด้านหน้า จากนั้นออกแรงดันช้อนให้ได้มากที่สุด 10 ครั้ง ท่าที่ 6 เดาะลิ้นให้เกิดเสียงดัง 10 ครั้ง ท่าบริหารกระพุ้งแก้ม ท่าที่ 1 ทำแก้มป่องค้างไว้ 5 วินาที แล้วคลาย 10 ครั้ง ท่าที่ 2 ดูดกระพุ้งแก้มค้างไว้ 5 วินาที แล้วคลาย 10 ครั้ง ท่าบริหารขากรรไกรท่าที่ 1 อ้าปากค้างไว้ 5 วินาทีแล้วกัดฟัน 10 ครั้ง ท่าที่ 2 เคลื่อนขากรรไกรไปทางซ้ายและขวา 10 ครั้ง สำหรับท่าบริหารทั้งหมดที่แนะนำไปนะคะ แนะนำให้ฝึกขณะที่เราอยู่หน้ากระจก ฝึกอย่างน้อยวันละ 3 เวลานะคะ ก็คือก่อนช่วงที่เราจะรับประทานอาหารค่ะ อย่าลืมกลับไปฝึกอย่างสม่ำเสมอนะคะ